สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมเจอมากับตัวเรื่องของเขา ที่ กลับมากินข้าวด้วยกันทุกคืนถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วก็ตาม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ5 ปีก่อนตอนนั้นผมยังอาศัยอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดกับพ่อแม่และ พี่ชายผมเป็นคนดีมาก เป็นที่รักของทุกคนในบ้าน เราสนิทกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดจนกระทั่ง เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ วันที่รู้ข่าว ผมแทบทะลุลงตรงนั้น ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตา งานศพจัดขึ้นอย่างโศกเศร้า บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบเหงาและความโศกเศร้า พ่อกับแม่เอาแต่ร้องไห้ส่วนผม ผมทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากนั่งมองรูปพี่ชายที่ตั้งอยู่หน้าหีบศพหลังจากงานศพผ่านไป ชีวิตในบ้านก็ยังคงจมอยู่กับความเศร้า พ่อกับแม่ยังคงทำใจไม่ได้ ส่วนผมก็พยายามที่จะเข้มแข็ง แต่ในใจมันกลับว่างเปล่า ทุกเย็น พวกเราจะนั่งกินข้าวกันเงียบๆบนโต๊ะอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานจนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นผมจำได้แม่น ผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับพ่อแม่ตามปกติ บรรยากาศมันเงียบมาก จนผมได้ยินเสียงช้อนกระทบกับจาน เสียงมันดัง มาจากเก้าอี้ตัวที่พี่ชายผมนั่งอยู่เป็นประจำ ผมเงยหน้าขึ้นมอง พ่อกับแม่ก็มองมาที่ผมด้วยสีหน้าตกใจ เรา มองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ จนกระทั่งผมเห็น ร่างของพี่ชายนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวนั้นเขานั่งก้มหน้าก้มตากินข้าวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ผมอยากจะกรี๊ดอยากจะวิ่งหนี แต่ร่างกายมันกลับแข็งทื่อ ขยับไม่ได้ พ่อกับแม่ก็เห็นเหมือนกัน ทั้งสองคนหน้าซีดเผือดตัวสั่นเทา แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา หลังจากนั้นเนี่ย ทุกคืนทุกคืนตอนที่เรานั่งกินข้าว ร่างของพี่ชายเนี่ย จะกลับมานั่งกินข้าวกับเราเสมอ เขาจะนั่งก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างเงียบๆไม่พูดไม่จาไม่มองหน้าใคร แรกๆพวกเรา กลัวมาก กลัวจนแทบจะไม่กล้ากินข้าว แต่พอผ่านไปสักพัก เราก็เริ่มชินชา เราเริ่ม ทำเหมือน ว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเหมือนเดิม เราคุยกันตามปกติ เล่าเรื่องต่างๆให้เขาฟังถึงแม้ว่าเขาจะไม่ตอบอะไรเลยก็ตาม ผมเคยถามพ่อว่าทำไมพี่ชายถึงกลับมา พ่อบอกว่า อาจจะเป็นเพราะเขายังเป็นห่วงพวกเรา หรืออาจจะเป็นเพราะเขายังผูกพัน กับบ้านหลังนี้มากเกินไปผมไม่รู้ว่าทำไมพี่ชายถึงกลับมา แต่ผมรู้ว่าการที่เขากลับมาทำให้พวกเราคลายความเศร้าลงได้บ้าง อย่างน้อย เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหลือเชื่อแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมและครอบครัว ผมไม่รู้ว่าพี่ชายจะกลับมานั่งกินข้าวกับเราไปถึงเมื่อไหร่ แต่ผมรู้ว่า ทุกครั้งที่ผมเห็นเขา ผมจะคิดถึง ช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมีร่วมกัน บางทีความรักก็แข็งแกร่งกว่าความตาย วลีนี้คงจะจริง และนี่ก็คือเรื่องราวของผม หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ถ้าใครเคยเจอเรื่องราวแปลกๆหรือน่ากลัวแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ